สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarotartist นะคะคลิปนี้ค่ะเราอยู่ในซีรีส์ประจำวันพระนะคะชื่อว่า Story of Love ค่ะ EP นี้ EP ที่ 112 แล้วนะคะสำหรับไพ่วันนี้ที่เราจะใช้เอฟเฟเมียเลย เป็นเจ้าของเดียวหรือว่า นักวาดเดียวกับ True Back นะเผื่อใครยังไม่ทราบนะแล้วเปิ้ลยังไม่เคยเอาสำรับนี้มาใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเปิดใจฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะคะใครเคยฟังแล้วแน่นอนคุณเข้าใจทุกเรื่องแล้ว แต่ว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ อาจจะงงๆเนอะว่ามันคืออะไรนะ ต้องบอกงี้มันเป็น random หรือ collective ค่ะ คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย เป็น energy ที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่อง ซึ่งมันจะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยนะคะ EP นี้ 112 แปลว่าเป็นไพ่สำรับที่ 112 แล้ว เปิ้ลเชื่อว่าแต่ละสำรับเนี่ยเขาจะมี energy ไพ่ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไพ่อยากจะเล่าเนอะเป็นเรื่องราวความรักของใครก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณในสัก EP หนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณลองเปิดใจฟัง EP นี้ค่ะ ที่เป็น EP ล่าสุดก่อนนะว่าตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดฟังแล้วโอเคมันมีความตรงไหม ถ้าเกิดว่าไม่ตรงแต่คุณชอบวิธีการอ่าน คุณลองไปดู EP เก่าๆได้หมดเลยค่ะ เนื่องจากว่าแต่ละ EP เนี่ยต้องบอกว่าเป็น timeless นะ แล้วก็เป็นเรื่องแยกจากกัน ซึ่งบางเรื่องโอเคมันก็มีเหมือนกันที่ต่อเนื่องกัน เนื่องจากว่า energy ของคนที่เข้ามาดูช่องเปิ้ลเนอะอาจจะมีพลังงานที่เทไปในทางนั้นเยอะ เราก็เลยไพ่ก็เลยเล่าเรื่องราวเรื่องนั้นก็มีแบบนั้นเช่นกันลองเปิดใจฟังดูก่อนได้นะคะ ด้านบนจะเป็น energy ฝั่งของคุณหรือคนที่เข้ามาดูช่องเปิ้ลด้านล่างเป็นพลังงานของอีกคนนึง อาจจะยังไม่เจอเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณโสดอยู่อาจจะเป็นเนื้อคู่แบบอยู่ไหนเนี่ย เนื้อคู่ของฉันอยู่ที่ไหน หรือว่าเป็นคนที่เป็นคู่กรณีของคุณหรือแฟนคุณก็ได้ เราลองดูซิว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครนะคะ ด้านบนค่ะ King ถือไม้นะ Ovation ค่ะ 10 ดาบนะ ด้านล่างเป็น 10 เหรียญนะคะ Dream ค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้นะ พลังงานร่วมกันคือ Healer ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ คุณสองคนเจอกันแล้วแน่นอน มันเป็น energy ของการที่วนไปวนมาวนไปวนมาตัดกันไม่ขาดนะ แต่ว่าคุณเนี่ยชัดเจนละ คุณรู้ว่ามันมีความเจ็บปวดเนาะ10 ดาบเนี่ยก็เลยมองว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์มันมีความชัดเจนแล้วนะ ด้วยความว่า ovation มันคือ the sun ชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแค่เล่นๆ เขาไม่ได้ชอบคุณ หรือว่าเขาแบบอะไรก็ได้ คือมันเหมือนคุณอะรู้สึกอกหักอะคือถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันยังวนไปวนมาอยู่ คุณก็อกหักอยู่นะตอนนี้ ซึ่งคุณอาจจะอกหักเองก็ได้นะ ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเลิกคุณ อาจจะไม่ได้บอกว่าไม่ชอบคุณอะไรแบบนี้ แต่คุณอะรู้สึกว่าเขาอะไม่ได้จริงจังกับคุณหรอก เขาอะอาจจะแค่คุยกับคุณเพราะความสนุกสนาน แค่มาหยอด แค่เล่นๆ หรือหวังผลประโยชน์ หรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามัน คุณอกหักแล้วมันชัดเจนแล้วว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณหรอกแต่ว่าแค่คุยกับคุณเล่นๆซึ่งมันเป็นไปได้หลายเหตุผลหมดเลยถูกไหมว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่าเขาอาจจะแบบบอกคุณแล้วก็ได้ว่าเขาแบบไม่ได้ชอบคุณนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเถอะหรืออะไรก็ตามใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณจะอกหักหรือเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้แต่คุณรู้สึกเองด้วยตัวเองเลยว่าเขาทำแบบเนี้ยมันชัดเจนแล้วล่ะว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณเขาไม่ได้ชอบคุณอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่ามันมีความแบบอกหักเองอยู่ในนั้นคือคุณอะรู้สึกอกหักนะตอนนี้ประมาณนี้เนาะแต่ตัดกันขาดไหมมันมี healer นะคุณพยายามจะเยียวยาตัวเองแต่ถามว่ามันตัดขาดไหมมันก็ไม่ขาดค่ะมันยังเป็น energy วนเวียนซึ่งเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันมีไม้เนาะอาจจะทำงานที่เดียวกันก็ได้เคยทำงานที่เดียวกันเคยเรียนที่เดียวกันหรือยังทำอยู่ก็ได้หรือเรียนอยู่ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่านั่นแหละคุณก็คงพยายามจะบอกตัวเองว่าฉันอกหักไปแล้วล่ะเขาไม่ได้ชอบเราหรอกอะไรใดๆก็ตาม ฝั่งของเขาค่ะมี10เหรียญ Dream แล้วก็เด็กถือไม้ก็รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากพูดคุยกับคุณนะถ้าถามถึงความอยากคุยนะมันมีแล้วเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกสนุกสนานมันเป็นการ flirt มันเป็นความแบบคุยแล้วมันมี passion มันมีความสนุกเนาะนอกจากในเรื่องการงานนะถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานหรือเรียนด้วยกันเนี่ยเปิ้ลก็รู้สึกว่าเวลาเขาคุยกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าสนุกซึ่งถามว่าคุณชอบไหมคุณก็ชอบคุยกับเขาเหมือนกันคือต่างคนต่างชอบ moment ของการคุยกันเพราะมันมี passion มันมีความสนุกสนานมันมีความรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วพอขึ้นมาเป็น10เหรียญเนี่ยคุณก็เลยเป็น10ดาบไงเพราะว่าเขาอาจจะมีแฟนแล้วแล้วคุณก็เลยรู้และเหมือนคุณรู้แล้วด้วยนะว่าเหตุผลที่ทำให้คุณอกหักมันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วหรือเนี่ย10เหรียญถ้าเกิดตัวเขาไม่ได้มีคู่มีแฟนแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนที่มั่นคงฐานะดีเป็นเจ้านายคุณแล้วมันไม่สามารถพัฒนาอะไรกับคุณได้ก็เป็นไปได้เช่นกันเดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะว่าทำไมนะ energy มันถึงขึ้นมาว่าวนเวียนตัดไม่ขาดนะคุณอกหักนะแต่คุณก็ยัง move on จากเขาไม่ได้ในขณะที่เขาถึงเขาจะมีแฟนแล้วหรือเขาจะไม่ได้ชอบคุณในเชิงความรักหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็ยังอยากคุยกับคุณคือคุณสองคนอ่ะมันไม่ยอมไปจากกันเนื่องจากว่าต่างคนต่างคุยแล้วมันมีความ happy อยู่ในนั้นเนาะมันมีความสนุกมันมีความคุยแล้วมันแบบมีความสุขจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเรามาดูกันต่อค่ะแล้วยังไงอีกมา ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงอีกคือเป็นไปไม่ได้แล้วหรออกหักจริงๆใช่ไหมคุณอกหักเพราะอะไรอยากดูชัดๆเนอะว่าไพ่อยากจะบอกเราไหมว่าอกหักเนี่ยมันคืออะไรสองไม้อยู่ไกลกันเหรอคะ7ดาบ ขออภัยนะไพ่มันจะมีความเหนืดนิดนึงควีนถือเหรียญอะ Origin ฝั่งของเขาเปิดขออนุญาตเปิดไปเลยทีเดียวเนาะ7ไม้6ดาบ <laughs> 10ไม้โอ้โหเลข10ออกมาเยอะมากนะเมื่อกี้ของเราเป็น10ดาบนะของเขาเป็น10เหรียญเนาะแล้วของเขาก็ขึ้นมาอีกว่าเป็น10ไม้เนาะ Origin ค่ะความสัมพันธ์นี้เปิ้ลแค่รู้สึกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มี commitment แน่ๆคุณสองคนวนเวียนไปมานะแต่อย่างที่บอกว่า energy มันคือคุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นเพื่อนคนรู้จักคนคุยเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้แต่ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กันในเชิงว่าแบบจะจีบกันหรือเป็นแฟนกันแฟนเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วก็คุยกันไปวนไปวนมาแล้วมันก็พัฒนาไม่ได้แล้วคุณก็อกหักก็เลยมองว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามีเหตุผลแหละคุณรู้ซึ่งโอเคหลักๆหลายหลายเปอร์เซ็นต์เนาะหรือเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเชิงว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วอันนี้ที่เปิ้ลเห็นเนาะ แล้วมันก็มีระยะค่ะถึงคุณจะพยายามจะมีระยะเขาคุณพยายามจะนิ่งค่ะเพราะว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมชัดเจนแล้วว่ามันคงเป็นอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้หรอกเขาแค่คุยกับคุณเล่นๆอย่างที่เปิ้ลบอกอะคุยเพราะว่าสนุกคุยแล้วมีความสุข คุณก็เลยเหมือนพยายามจะเว้นระยะกับเขาแล้วก็นิ่งแต่ถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม7ดาบแน่นอนคุณไปส่องเขาคุณแบบคิดถึงเขาคุณแบบไม่แสดงออกในเชิงอารมณ์ให้มันมากไปกว่านี้เพราะว่ามันชัดและว่าไม่เหมาะสมอะไรก็ได้เนอะคุณก็เลยอยู่ในพื้นที่นิ่งๆของคุณค่ะแล้วก็พยายามเริ่มต้นชีวิตของคุณทำงานหาเงินอะไรมีความสุขด้วยตัวคุณเองไม่ได้เปิดเผยหรือว่าบอกให้ใครรู้นะว่าเราเจ็บปวด10ดาบจริงๆคือมันเจ็บปวดมากนะแต่ว่าคุณอะ เหมือนพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นโดยการเงียบก็เลยเป็นควีนถือเหรียญค่ะคือแบบไม่แสดงออกอารมณ์ให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอกหักนะตอนนี้คือคุณไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณคนเดียวค่ะที่รู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากๆเลยเพราะคุณดันไปชอบคนที่แบบมันเป็นไปไม่ได้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเกิดภายนอกคุณดูโสดอะจริงๆในใจอะคุณมีคนในใจของคุณอยู่ซึ่งเป็นคนที่คุณรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะฟังเขาค่ะพอเป็น7ไม้นะ6ดาบค่ะแล้วก็10ไม้นะแปลว่าอะไรเขาอะก็ยังคงอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณเนาะคิดถึงคุณเหมือนกันนะมันมีความคิดถึงแต่ว่าเขาก็พยายามจะเดินหน้ากับชีวิตของเขาไปแบบไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามจะ ไม่ เขาเรียกนะเขาพยายามบล็อกตัวเองเนาะในเชิงที่ไม่เข้ามาหาคุณมากจนเกินไปคือโอเคคุณพยายามจะมีระยะกับเขาเขาก็พยายามจะมีระยะกับคุณแต่ว่าอะไรรู้ป่ะคือคนสองคนนะเวลามันคุยกันแล้วมันมีความ spark อะมันมีแรงดึงดูดมันเหมือนแม่เหล็กอะพอมันคุยกันแล้วมันรู้สึกแบบ spark มากเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราคุยกันแล้วเรามีความสุขมากๆในขณะที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไม่ได้หรือมันเป็นไปไม่ได้มันเลยทำให้คนสองคนอะ พยายามจะแบบ ไม่เราจะไม่แบบถลำลึกหรือเราจะแบบเว้นระยะไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปอะไรประมาณเนี้ยคุณสองคนมีความคิดคล้ายๆกันนะ เพราะว่าคุณพยายามเว้นระยะกับเขาเขาก็พยายามปิดกั้นแล้วก็เว้นระยะกับคุณเหมือนกันทั้งที่จริงๆก็มีความอยากจะคุยเนาะแต่ก็พยายามฝืนอ่ะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันเลยเหมือนติดติดดับดับอ่ะเหมือนแบบมามาไปไปโดยที่งงๆว่าคืออะไรคุยพอมันดีมากนะก็หยุดคุยหยุดคุยแล้วก็เว้นเลยไม่คุยกันสักพักหนึ่งพอคิดถึงทนไม่ไหวก็วนกลับมาคุยคุยเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่โอเคมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อ่ะหยุดคุยอีกอะไรเงี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักก็ปิดรักก็เปิดอ่ะถ้าเกิดใครความสัมพันธ์เป็นแบบนี้วันนี้น่าจะเป็นเรื่องของคุณค่อนข้างจะชัดมากเลยนะคะอ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อรักก็ปิดรักก็เปิดแบบนี้มันจะเป็นได้แค่เพื่อนไหมหรือมันจะยังไงคือเพราะว่าความชัดของไพ่เนี่ยคือคุณสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันแน่ๆนะจ๊ะ แล้วไงต่อมา Energy บอกว่ายังไงต่อคะขอดูหน่อย มาค่ะ Page of Swords นะเด็กถือดาบค่ะ Counterpoint Queen ถือถ้วยSummon ค่ะ ของเขาเลยนะเหมือนที่เปิ้ลบอกนะเปิดไปเลยนะ3ถ้วย <laughs> ว้าว9ไม้1เหรียญโอเค ตัดกันไม่ขาดหรอก แต่ด้วยความว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องคุณก็เลยพยายามเว้นระยะเพราะว่า Summon เนี่ยมันคือไพ่ Justice ค่ะคือคุณสองคนนะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นอยากคุยนะแต่เราต้องไม่ก้าวข้าม ความรู้สึกที่มากกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุณสองคนพัฒนาเป็นคู่ไม่ได้เนื่องจากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วเนาะแต่เด็กถือดาบมันคือแปลว่าอะไรคือคิดถึงไงยังไงคุณก็คงไปส่องเขาคุณก็คงไป stalk เขา Counterpoint ใบนี้มันคือ The Lovers เลยค่ะแล้วมันก็มีความรักอยู่ตรงนั้นคือบันเชื่อค่ะว่าคุณรักเขาเนาะมันเลยมีความเจ็บปวดไงไม่งั้นตอนแรกขึ้นมามันคงไม่เป็น10ดาบแปลว่าคุณรู้ความจริงว่าคุณไม่สามารถพัฒนาเขาได้แต่ด้วยความว่าคุณรักเขาเนาะมันเหมือนเป็นความรักที่แบบไม่เป็นไรนะถึงเธอจะมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าเธอมีคนของเธอฉันก็จะอยู่ในพื้นที่ของฉันรักในแบบที่ควรจะเป็นโดยที่ไม่ไปทำร้ายเขาเนาะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะไปแย่งนะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะเหมือนแบบไปพยายามพูดคุยกับเขาเพื่อให้เขาชอบคุณและให้เขาไปเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยถ้าเขามีนะ ไม่เห็นเป็นแบบนั้นเปิ้ลรู้สึกว่าโอเคคุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณและเห็นเขามีความสุขของเขาไปถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดก็ตามถ้าเกิดเราไปส่องเราไปเห็นแล้วรู้สึกว่าเจ็บปวดเราพยายามจะไม่มองไม่ดูอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วพยายามมีความสุขแต่ถ้าเกิดเขาต้องการใครสักคนหนึ่งคุณจะยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาประมาณนี้แล้วมันเป็นความรักชัดเจนครับว่าเป็น The Lovers แล้วเป็น Queen ถือถ้วยด้วยมันแปลว่าคุณรักเขา มันชัดมากเลยว่าคุณรักเขาเนาะในขณะที่ของเขาเป็น3ถ้วยนะ9ไม้ค่ะแล้วก็เป็น1เหรียญเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์ของเขากับคุณอ่ะมันมีความพิเศษเหมือนกันนะ3ถ้วยแน่นอนมันมีความอยากคุยยังมีความแบบเป็นแบบมีความมากกว่าเพื่อนอ่ะมันไม่ใช่แค่เพื่อนทั่วไปแต่ว่ามันมีความรู้สึกดีมีความหวังดีมีความคุยด้วยแล้วมีความสุขไม่งั้นเขาคงไม่อยากคุยกับคุณเนาะทั้งที่เขาอาจจะมีคู่มีแฟนแล้วประมาณนี้เนาะแต่ว่านั่นแหละใดๆก็ตามเขาก็รู้ตัวเองค่ะว่าเขาไม่สามารถพัฒนากับคุณได้คือเปิ้ลไม่ได้เห็นนะคะว่าเขาอะจะเหมือนเลือกเนาะว่าจะต้องไปเลือกกับอีกคนนึงมาเลือกคุณหรือว่าตัดคุณทิ้งแล้วจะไปเลือกอีกคนนึงไม่ความสัมพันธ์อันนี้มันรู้สึกเหมือนกับเขาอะก็คุยกับคุณแล้วมีความสุขคุณก็เป็นคนหนึ่งที่พิเศษในชีวิตเขาอะประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่ตัวเขาเองอะก็มีพันธะภาระมีความรับผิดชอบมีแฟนมีคนที่ต้องดูแลอะไรเงี้ยซึ่งเขากับคุณอะเป็นคนที่ เปิ้ลคิดว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรมเนาะเป็นคนที่ไม่ได้แบบคิดถึงเรื่องความถูกใจมาก่อนความถูกต้องแต่คุณสองคนจะรู้สึกว่าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาอะไม่ได้เหมือนถ้าแฟนเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรผิดหรือไม่ได้อะไรเงี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาจะเลิกกับแฟนใช้คำนี้แล้วกันเนาะเขาคงไปต่อพยายามไปต่อแต่เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มามาไปไปเนาะอีหลักอีเหลือเนาะคือแบบอยากคุยกับคนนี้นะแต่ตัวเองก็มีแฟนก็คุยมากไม่ได้ส่วนคุณก็แบบก็อยากคุยกับคนนี้นะแต่เขาก็มีแฟนแล้วฉันก็คุยกับเขาเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบลักก็ปิดลักก็เปิดในความสัมพันธ์ยังไงชอบกล นะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะเนี่ย มันจะจบไหมหรือมันจะเป็นอย่างนี้ไปยาวๆแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมาราธอนประมาณนึงนะคือความสัมพันธ์เนี้ยไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยอย่างน้อยก็ต้องมี3เดือน6เดือนที่คุณสองคนอยู่ในภาวะมามาไปไปมามาไปไปแบบนี้นะคะ และยังไงต่อโอ้โห burn burn จ้ะ แล้วก็ counterpoint นะ burn counterpoint แล้วก็5ดาบว้าว 9ดาบเครียดอะฝั่งเขาด้วยนะมา3ไม้เหรอ4เหรียญ10ถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ยังยื้อกันอยู่เนาะเมื่อกี้เราพูดไปนะฝั่งคุณก็ตัดไม่ขาดค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้พอมี5ดาบขึ้นมาเปิ้ลบอกเลยค่ะคุณสองคนไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะไม่สามารถบอกให้คนอื่นรู้ได้เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องตามค่านิยมเท่าไหร่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคนอื่นรู้ว่าคุณสองคนคุยกันมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยทั้งที่เขามีคู่มีแฟนแล้วมันก็จะดูผิดตามแบบขนบธรรมเนียมผิดศีลธรรมหรือมันไม่โอเค หรือถ้าทำงานที่เดียวกันก็แบบไม่ได้ผิดกฎบริษัทหรือใดๆก็ตามเนอะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเหมือนต้องปกปิดไว้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเหมือนเปิดเผยอะไรได้ เพราะมันดูไม่ค่อยเหมาะสมไม่ถูกต้อง หรือถ้าเกิดคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังเนาะเล่าให้ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทคุณฟัง ทุกคนก็จะบอกอย่าเลย อย่าไปแบบชอบคนนี้เลย อย่าไปคบคนนี้เลยอะไรประมาณนี้เนาะมันจะมีความกีดกันอะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์เนาะหรือคุณอาจจะเป็นเนี่ย counterpoint ใบนี้ขึ้นมามันเป็นไพ่แบบ LGBT ด้วยเนาะเปิ้ลก็มองว่าบางคนบางคู่ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้มันอาจจะเป็น energy ของคนที่เป็นเพศเดียวกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ ที่เรารู้สึกว่าบางทีพ่อแม่หรือคนอื่นในรอบตัวเราไม่ยอมรับ นอกจากว่ามีแฟนแล้วมันอาจจะมีความไม่ถูก แบบ ถูกใจใครหลาย ๆ คนที่เขามองเข้ามาอ่ะแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความว่าสมรสเท่าเทียมมันก็ได้แล้วใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้น แปลว่าพลังงานจะเป็นเพศไหนก็ได้แล้วแต่พอมันขึ้น counterpoint เป็นแบบชายรักชายขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็มีความว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่มันไม่เหมาะสมถูกต้อง หรือว่ามันดูแบบมีคนไม่ยอมรับหรืออย่าเลยไม่โอเคอย่าเหอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืออาจจะมีเรื่องเพศด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่คุณสองคนตัดไม่ขาดนะ มันมีความวนเวียนค่ะเนี่ยมันมีคนเยอะเห็นปะในรูปมันมีถึง3ศีรษะเลยนะ มันก็แปลว่ามันอาจจะมีคนเยอะในความสัมพันธ์ ซึ่งก็เลยเท energy ไปในทางที่ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่แล้ว ซึ่งมันมองว่าเป็นเขาไม่ใช่คุณเนอะคุณแบบเหมือนเจอเขาในวันที่แบบเขามีคู่อยู่แล้ว คุณก็เลยเหมือนอกหักไงประมาณนี้เนอะในขณะที่เขาก็คิดถึงคุณอยากคุย ยังอยากไปต่อแต่ตัวเขาเองก็มีพันธะด้วยความมี10ถ้วยนะนี่เลข10ขึ้นมาครบหมดเลยนะ10เหรียญ10ถ้วย10ดาบ10ไม้ครบหมดแล้วนะคือเขาแบบมีความสุขแล้วก็แบบมีคู่ของเขาอยู่แล้ว จริงๆถ้าไม่มีคุณเข้ามาถามว่าเขาใช้ชีวิตของเขาได้ไหมเปิ้ลมองว่าเขาอยู่ของเขาได้เลยนะแต่พอเจอคุณแล้วเนี่ยเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาเขาพยายามจะแบ่งเวลาหรือพยายามจะสอดแทรกเวลาที่เขามีเนี่ยเพื่อให้คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาด้วยเช่นกันเนอะเพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะที่คุณสองคนจะมี energy แชร์กันคือ9ดาบคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เครียดแบบไม่รู้หาทางออกไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงดี แล้วก็ คือเวลาเราคุยกันเราอาจจะไม่ได้พูดนะก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้พูดว่าฉันแบบ คิดถึงเธอนะฉันเครียดนะฉันรักเธอนะอะไรมันพูดไม่ได้ไงมันมีหลายอย่างที่มันต้องเก็บกลืนน้ำลายเข้าไปแล้วก็ต่างคนต่างไม่พูดทั้งที่ ถ้าเกิดเราใช้ feeling อ่ะเราจะรู้ว่าเขาก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นกับเราเหมือนกัน แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันมีความรู้สึก ทั้งคู่นะมันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นที่เปิ้ลเห็นเพราะฉะนั้นมันก็เลยก่อเกิดความเครียดค่ะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูไม่เหมาะสมมันเป็นไปไม่ได้มันเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่เปิ้ลบอกนะขนบธรรมเนียม มีคู่มีแฟนแล้วหรือใดๆก็ได้นะ มันเลยมีความอึดอัดพอสมควร มาค่ะ รอบสุดท้ายเรามาดูต่อแล้ววันนี้บทสรุปไพ่อยากจะบอกอะไรคะมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมคือเปิดมาเนี่ยก็คือแบบอาเจอกันวนเวียนแล้วก็ตัดกันไม่ขาดแล้วจะยังไงต่อคะหรือว่ามันจะมาราธอนไปอีกนานแค่ไหน สุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไง จะมีใครหมดความอดทนก่อนไหมหรือจะเป็นยังไงนะอ่ะมาดูกันค่ะ Energy รอบสุดท้ายอยากจะบอกว่า เขาจะออกมาทั้ง3ใบเลยอะเปิ้ลมองว่าแบบคุณชอบเขามากแล้ว The Lovers เนี่ยหรือว่า Counterpoint ขึ้นมาฝั่งคุณหมดเลยเนาะ2ดาบค่ะ Duchess นะ Knight of Wands ค่ะอัศวินถือไม้นะแล้วก็มาค่ะ8ถ้วย Queen ถือไม้ว้าว Healer นะ Temperance นะคะ อัศวินถือไม้เป็นพลังงานรวมคือจากพลังงานไพ่วันนี้เปิดมาต่อเนื่องนะคือยังไงก็ตามไม่ว่ามันจะไม่โอเคหรืออะไรก็ตามนะแต่คุณสองคนนะตัดกันไม่ขาดจริงๆของคุณเนี่ยมันคือเป็นพลังงานของการที่เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีคือฉันอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างคือ แบบ จะแบบเลิกคุยไปเลยไหมแต่ถึงคุณจะคิดลังเลอีท่าไหนนะคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ค่ะด้วยความว่าคุณมีความผูกพันพันธนาการอยากคุยกับเขามากมันเป็นอย่างที่เปิ้ลบอก Counterpoint หรือว่า The Lovers ขึ้นที่ฝั่งคุณ3ใบเลยแปลว่าเปิ้ลมั่นใจมากว่าคุณรักเขา มันไม่ใช่แค่ความลุ่มหลงเฉยๆคุณรักเขา แล้วมันก็มีพันธนาการต่างๆนานาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ move on จากเขาไม่ได้เนาะมันก็อาจจะได้แค่คิดค่ะสองดาบมันคือเหมือนแบบมันไม่ดีเนาะเราควรจะตัดใจดีไหมนะมันคือเป็นแค่แวบๆนึกออกมาพอแวบมาสุดท้ายพอคุณจะตัดใจสุดท้ายมันก็วนกลับไปที่เดิมมันเลยไม่แปลกค่ะที่พลังงานมันเลยผูกวนไปวนมาวนไปวนมา ตอนนี้ความสัมพันธ์ถ้าจาก energy มันก็คือคุณก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ถามว่าถ้าให้คุณเป็นคนตัดใจไม่คุยกับเขาแล้วบล็อกเขาเนี่ยคุณทำไม่ได้แต่ว่าเราก็พยายามจะมีระยะแล้วไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนอะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคุยเล่นกันบ้างถามทุกสุขกันบ้าง แล้วก็ยังเห็นในสายตาอย่างที่เปิ้ลบอกคือคุณไม่ได้ไปทำให้เขาเลิกกับแฟนคุณไม่ได้อยากให้เขาแบบเลิกกับแฟนมาหาคุณโดยการที่คุณไปแย่งเขาแต่ถ้าเขาเลิกกันเองอันนั้นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็พร้อมจะมอบความรักความห่วงใยความหวังดีอะไรที่คุณมีให้กับเขาคนคนนี้เนาะเป็นความรักที่แบบเพราะรู้สึกว่าฝั่งคุณเป็นความรักที่แบบ รักจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นรักบริสุทธิ์หรอกแต่เปิ้ลมองว่ามันเป็นรักที่แบบ ทุ่มเท ผูกพันตัดไม่ขาด อะไรประมาณนี้คิดถึงรักมันขึ้นประมาณนี้เนอะในขณะที่ฝั่งเขาเนี่ยเป็น8ถ้วยควีนถือไม้แล้วก็ Healer นะเขาก็ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันค่ะเปิ้ลคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากสำหรับเขาเนาะ เปิ้ลก็ไม่รู้ว่าระหว่างเขากับแฟนเป็นยังไงนะเพราะ energy เราไม่ได้ไปพูดถึงบุคคลอื่นแล้วมันก็ไม่ได้มีขึ้นด้วยถามว่าเขามีความสุขดีกับแฟนไหมก็อาจจะมีความสุขดีในเชิงเป็นครอบครัวแต่ว่ามันอาจจะเรื่อยๆก็ได้นะ แต่กับคุณอ่ะมันมีสีสันมันมีความตื่นเต้นมันมีความแบบสนุกมันมีความแบบ น่าหลงไหลอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเลิกคุยกับคุณได้เหมือนกันทั้งที่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบอยากจะหันหลังละอาจจะพยายามจะแบบไปจากคุณละสุดท้ายก็วนเนี่ยไม่ต่างคุณเลยคุณแบบเอ๊ะหรือว่าเราจะไม่คุยกับเขาดีนะสุดท้ายคุณก็ไม่ได้คุณก็ยัง ไม่สามารถเด็ดขาดขนาดนั้นฝั่งเขาเอ๊ะหรือเราจะแบบเลิกคุยหันหลังให้เหมือนกันเนาะไปแล้วอะไรเงี้ยเห็นไหมปลาเนี่ยไปจากถ้วยเนี่ย สุดท้ายด้วย energy ความดึงดูดของคุณเนี่ยมันก็ทำให้เขาวนกลับมาอยู่ดีประมาณนี้เนาะแต่ถามว่ามันก็ยังเป็น energy ของการติดติดดับดับเนาะวันนี้ energy เท่าที่ไพ่เล่าอ่ะมันไม่ได้ดูแบบคืบหน้าไม่ได้บอกว่าคุณจะเลิกคุยกันคุณจะ move on ไปเจอคนใหม่หรือเขาจะไปเลิกกับแฟนหรือเขาจะคบกับแฟนแล้วอะไรยังไงแต่มันเป็น energy ที่อึดอัด มันบอกเลยว่ามันรู้สึกว่ามันอึดอัดอึดอัดหมายถึงว่ารู้ทั้งรู้นะอกหักผิดหวังนะแต่ก็ยังอยากคุยเขาก็รู้ทั้งรู้นะว่าเขามีคู่มีแฟนของเขาแล้วแต่เขาก็ยังอยากคุยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบยังตัดไปจากกันไม่ได้และความสัมพันธ์ก็พัฒนาไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ไงนึกออกปะมันก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบคุยกันแล้วมีความสุขแต่ว่าก็ต่างคนต่างรู้อยู่ในใจก็แล้วกันแล้วก็ไม่สามารถพัฒนาไปไหนมากกว่านี้ได้อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็ นี่แหละค่ะ energy ของวันนี้ซึ่งมันก็มีความอึดอัด <laughs> มากพอสมควรนะเปิ้ลพูดไปมันก็อึดอัดไปเหมือนกันนะก็เป็นกำลังใจให้ว่าวันนี้คลิปเนี้ยถ้าตรงกับใครก็ขอให้คุณมีความเข้มแข็งละกันในเมื่อถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรายังตัดไม่ได้นะเนื่องจากมันมีทั้งเดวิลมีทั้งอะไรก็ไม่รู้พันธนาการคุณไปหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ไม่ต้องไปฝืนมันค่ะแต่แค่ว่าให้เรายึดมั่นในความถูกต้องละกันอย่าไปทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมอันนี้เปิ้ลเน้นย้ำเนาะแต่เปิ้ลเห็นจาก energy คุณอะ คุณไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิดศีลธรรมหรอกเพราะเปิ้ลย้ำหลายครั้งว่าเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณอยากจะแย่งเขามานะถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนอยู่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะไปแบบทำลายชีวิตคู่ของเขาอะไรเงี้ยคุณแค่อยากเห็นเขามีความสุขถึงแม้ว่าบางครั้งถ้าเกิดคุณไปเห็นนะมันบาดตาบาดใจแล้วคุณเจ็บปวดนะซึ่งคุณก็ไม่ได้อยากเห็นแต่คุณก็ยังอยากคีปความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไว้โดยที่ไม่มากจนเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็นั่นแหละถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อแบบนี้เปิ้ลก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายขอแค่อย่าไปทำผิดศีลธรรมอย่าไปแย่งเขามาหรือไปแบบมีความสัมพันธ์เกินเลย ก็ละกันเนาะในขณะที่ฝั่งเขาเปิ้ลก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะตัดคุณขาดเพราะเขายังมีความอยากคุยกับคุณอยู่ซึ่งเปิ้ลบอกเขาไม่ได้หรอกเนาะเพราะมันไม่ใช่เป็น energy ของคนที่เข้ามาดูแต่คนที่เข้ามาดูเปิ้ลมันคือด้านบนเพราะฉะนั้น นั่นแหละมันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะเปิ้ลเชื่อมันเห็นชัดว่าคุณรักเขาเนาะแต่ถ้าความรักนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกเวลามันยังไม่เหมาะสมนะตอนนี้คุณอยากรอเขาคุณรอได้ค่ะแต่ก็รอในพื้นที่ของตัวเองเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณรอไปเรื่อยๆแล้วคุณเจอคนใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาคุณลองเปิดใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลารอคนนี้แล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไม่มันยังไม่มีใครที่มาทดแทนคนนี้ได้แล้วคุณอยากจะรอคนนี้ไปเรื่อยๆถึงแม้คุณจะโสดคุณไม่มาย อันนี้แล้วแต่เลยอันนี้เป็นฟรีวิวของคุณแน่นอนเนาะซึ่งเปิ้ลเห็นว่าณตอนนี้มันคงมองไม่เห็นหรอกเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณแบบสนใจใครเลยหรือว่ามันมีใครคนใหม่เข้ามาเลยคุณก็โฟกัสแค่คนนี้คนเดียว นะคะส่วนคนนี้เปิ้ลก็ไม่รู้สึกว่าเขามีเยอะนะเปิ้ลก็รู้สึกว่าเขาก็มีแค่แฟนเขาแล้วก็มีแค่คุณ2คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นแหละใดๆก็ตามก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วเราก็มาว่ากันใหม่ใน EP ถัดไปกันละกันนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าจะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดกระดิ่งติดตามช่องไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครนะชอบซีรีส์นี้ติดตามทุกวันพระได้เลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย